ถามเรื่องนอนเรื่องนอนไม่ต้องพูดถึงนะฮะเรื่องนอนเราก็คือแรกยอมรับว่า ไม่ได้นอนกันเพราะว่าคนไข้มีสถานการณ์มาเรื่อยๆแต่วันแรกคืนแรก หนักที่สุดในชีวิตที่ผมเคยเจอแล้ว ภาพโรงพยาบาลที่ด้านข้าง อาคารที่เสียหาย การให้เงินอย่างเดียวไม่จบสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมัน กลายว่าผู้ประสบภัยบางคนเนี่ย คนที่โดนเขาจริงๆบางคนไม่ได้อะไรเลย คนที่ได้ไปก็ไม่ได้โดนอะไรเลย คืออย่างนี้ฮะ ช่วงแรกๆเนี่ย ผมใช้คำว่า communication failure การติดต่อสื่อสารที่มันล้มเหลวไม่ได้ผิดพลาดนะผมใช้คำว่าล้มเหลว ล้มเหลวคือยังไงหนึ่งล้มเหลวคิดว่าทุกคนภูเก็ตโดนหนักที่สุดพังงาเขาหลักทุกคนไม่รู้จักอันนี้ล้มเหลวอันดับหนึ่งแล้ว นะชุดการช่วยเหลือเลยมาถึงเขาหลักและพังงาได้ช้าอันนี้หนึ่งประเด็นนะประเด็นที่สองก็คือ ช่วงนั้นน่ะหลังคริสต์มาสวันที่26เกิดเหตุการณ์แล้วก็มี long weekend คือต่อปีใหม่ สิ่งที่ผมจะประเด็นคือว่า มีคนหยุดปีใหม่กันเยอะ ช่วงที่ปีใหม่4วัน5วันที่หยุด long weekend เนี่ย พวกเราอยู่ด้วยความลำบากมาก ประสานงานขอความช่วยเหลือใครเนี่ยลำบากมากไม่มีใครมาช่วยเราในช่วงปีใหม่4วันติดต่อใครไม่ได้พอหลังวันที่4นะโอ้นี่เข้าทุกอย่างเลยทั้ง volunteer ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนทั้งนักข่าวทั้ง ทีวี ยิ่งเขารู้ว่าพังงาโดนเยอะเนี่ยโอ้มาหมดเลย นะฮะแล้วมาช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็น อีกรูปแบบหนึ่งแล้ว เพราะช่วงแรกๆเนี่ยผู้บาดเจ็บพอ 4-5 วันเนี่ยผู้บาดเจ็บเขา move ไปหมดแล้ว มาช่วงหลังจะเป็นเฟสการฟื้นฟูการเก็บศพเก็บสำรวจความเสียหาย เฟสการป้องกันภัยอะไรมากกว่าแต่ที่นำเรียนคือช่วงปีใหม่นี่ ผมใช้คำว่าผมน้อยใจที่ผมติดต่อใครไม่ได้เลย ไม่มีใครมาช่วยเราช่วงปีใหม่ มันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เราเกิด มหันตภัยเราเกิด tsunami เราเกิด อุบัติภัยขนาดใหญ่แต่ทำไมปีใหม่มันถึงหยุดกัน ทำไมคนไทยถึงฉลองกันได้
การกู้ภัย3วันแรกถือว่าสำคัญที่สุด เพราะนั่นหมายถึงโอกาสที่เราจะพบผู้รอดชีวิต ดังนั้นสำหรับหมอและพยาบาลในพื้นที่ ทุกวินาที คือชีวิต
มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราก็รู้สึกคับข้องใจว่าเราก็พยายามจะช่วยคนไข้ให้เขาปลอดภัยนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของ การส่งต่อโทรไปสุราษฎร์เขาก็ไม่สามารถที่จะรับได้แล้วเพราะอย่างภูเก็ตนี้เราก็หวังไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเต็มไปหมด บางคนก็สูญเสียคนรักแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำงานหน้าที่ของตัวเอง
ก็หลายคนค่ะอย่างน้องที่ตึกเนี่ยมาฟังทีหลังก็นึกถึงใจเขาเหมือนกันคือบ้านเขาไม่ถูกสึนามิอะค่ะแต่ว่าเกือบจะต้องใกล้ๆใกล้ๆจะโดน
หลายคน
เขาปฏิบัติงานเวรบ่ายคือต้องเข้าเวร4:30นะคะทีนี้เขาก็หนีสึนามิเขาหนีไปบนเขาศกแล้วอะค่ะ แต่ขณะที่เขาหนีใจเขายังคิดว่าถ้าเผื่อเขาหนีไปแล้วเพื่อนที่จะทำงานกันจะดูแลคนอื่นอย่างไรสุดท้ายเขากลับมาค่ะ หนีไปแล้วแต่ก็คือต้องย้อนกลับมาทำงานอยู่ดี ค่ะนี่เป็นสภาพหลายๆคนที่เป็นแบบนี้คือหนีไปไม่ไหวอะค่ะสุดท้ายก็ต้องมาทำงานแบบนี้ค่ะ
คือ ทุกคนเนี่ยไม่ได้จัดตารางเวรเลยวันนั้นน่ะ
ไม่ได้คิดตัวเองเลย
ทุกคนจะมากันประเภทหมดเลยไม่ว่าจะเวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกเนี่ยทุกคนจะนอนไม่หลับอ่ะ
มากันหมด
กลับไปบ้านบางคนบอกว่า
นอนไม่หลับจริง
กลับไปเหอะน้องกลับไปเหอะพอแล้วน้องก็กลับไปถึงก็นอนไม่หลับก็ต้องกลับมาช่วยต่อเพราะว่าภาระงานเราในมือมันล้นมือไงฮะ ก็คงจะคิดถึงคนไข้นะ
ถึงก็คือ
คิดว่าจะคิดถึงคนไข้ที่ว่าตกทุกข์แบบว่าลำบากอยู่ไม่มีคนช่วยเหลือแล้วก็มองว่าพวกเราต้องช่วยกัน ในโรงพยาบาลเนี่ยพวกเราต้องช่วยกันถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยเราอะคะเราไม่ช่วยคนไข้ก็ปลอดภัยได้ยังไงคิดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าบุคลากรเรามีแค่นี้อะถ้าเราหนีไปอีกคนนึงแล้วที่เหลืออยู่มัน
มันเป็นความเอื้อ
จะทำกันงานกันไหวไหมทุกคนก็ทำเต็มที่อะค่ะ
ผู้ที่มองเหตุการณ์สึนามิอยู่ห่างๆอาจจะสามารถมองว่าสึนามิเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาของธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติ ที่มนุษย์ จะต้องเรียนรู้และยอมรับ แต่สำหรับผู้ที่ผ่านประสบการณ์จริงของสึนามิ หลายคำถามยังคงรอคอยคำตอบ ทุกๆ ครั้งที่ผมออกไปถ่ายภาพในพื้นที่ และได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ได้เห็นความน่าเกรงขาม ความสง่างามและความน่าสะพรึงกลัว มันทำให้ผมตั้งคำถามกับตัวเองครับ ว่าท่ามกลางความศักดิ์สิทธิ์และมหัศจรรย์ของธรรมชาติ คน ควรจะยืนอยู่ตรงไหน การได้รับมอบหมายให้กลับมาพูดคุยกับผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิ เป็นประสบการณ์ที่ไม่ง่ายนัก เพราะสำหรับผู้รอดชีวิตแล้ว เช้าวันที่ 26 ธันวาคม 2547 มักจะหยุดนิ่งอยู่กับที่
คนแก่ๆเขาบอก500-600 ปีนะมันถึงจะมีทีคนที่ดั้งเดิมคนที่ตะกัวป่าเขาพูดเล่าต่อกันมานะ
ครับ
หลายร้อยปีนู่น ถึงจะมีครั้ง
เดี๋ยว ครอบครัวพี่นี่กี่คนแล้วเสียไป5 คนนี่มีใครบ้างนะพี่
ญาติครับมีแม่แล้วก็พี่ชาย <coughs> แล้วก็พี่สะใภ้ หลานอีก2 คนลูก
หลานอายุเท่าไหร่ แบบลูกกัน
4ปี 5 ปีมาก็ทำลำบาก
จริงๆปีนี้ก็ยังมีวิ่งกันอยู่ใช่ไหมพี่ยังมีไหม
ครับวิ่งบ่อยรู้สึกว่า2 ครั้งหรือเปล่า2 ครั้ง 3 ครั้งนี่แหละ
มันวิ่งมันเขาเตือนกันยังไงตอนมันจะวิ่ง
ไม่ได้เตือนแต่ เขาบอกแผ่นดินไหวทางอินโดนีเซียนะว่าแผ่นดินไหวเขาบอก กี่ลิตรไม่รู้ เขาบอกติดต่อกันบอกออกไปก่อนออกไปก่อนมันก็ออกไปก็วิ่งออกไป
เอาเงินนิดหน่อยแล้วก็ไปเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ ครับ ได้เงินก็มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ออกไป
ทุกวันนี้พี่ชัยและสุนันทายังคงคิดไม่ตก ว่าจะทำอย่างไรดีกับชีวิต
แต่บางที แผ่นดินไหวไม่หยุดก็ท้อกัน
ที่คิดจะไปไหมพี่
ก็ยังเป็นห่วงอยู่แต่ตัวนี้อยู่แต่ก็สงสารน้องเนาะชวนแล้วชวนอีกว่าค่อยชวนแล้วชวนอีกว่าจะ เขาอยากจะไปก็ดู ก็อยู่มาหลายปีนะอายุก็มากแล้ว ลูกก็อยากให้อยู่ไปอยู่ที่นู่นลูก
แต่ก่อนที่ผมจะออกมาผมก็อดจะถามเธอไม่ได้ครับ ว่านอกจากความสูญเสียบาดแผลและคราบน้ำตา สุนันทายังจำสิ่งใดได้อีก เมื่อพูดถึงคำว่าสึนามิ จริงๆสึนามิมันก็มีเรื่องดีๆให้เราได้นึกถึง
<laughs> ก็มีมั่ง
ยังไง
ก็เลยรู้ว่าเขารักเราจริงเลยแบบนี้แหละ
รู้อยู่แล้วว่าเขารักเราอย่างนี้หรือว่า พอเกิดสึนามิถึงรู้ว่าเขารักหรือรู้อยู่ตลอดว่าเป็นไงครับ
ก็รู้อยู่ตลอดแหละแต่ว่าที่รู้ว่ารักมากที่ว่าเขาไม่ทิ้งเราเลยอะไรแบบนี้ก็ตอนขึ้นอะไรแบบนี้
แต่ลึกๆก็รู้อยู่นะ ศุกร์หน้าพบกับความเป็นท้องถิ่น ความเชื่อและวัฒนธรรม มีผลอย่างไรกับการฟื้นตัวหลังมหันตภัยสึนามิ ประวัติศาสตร์ ความหมาย และข่ายใยแห่งความรัก ที่ถักทอเป็นชุมชนดั้งเดิม ผลกระทบของการเข้ามาของคนต่างถิ่น ความช่วยเหลือที่กลับกลายมาเป็นปัญหาจนถึงทุกวันนี้ ติดตามความพยายามของชุมชนท้องถิ่น ในการเยียวยารักษาตนเอง ในสารคดีพิเศษ สึนามิบนเส้นทางความทรงจำ Tsunami the Untold